เฮาอยากอยู่กับลูก จูงมือลูกย่างเล่นจังซี่เฮามักแบบนี้
อืม
เออนี่เฮาอยากได้ชีวิตแบบนี้ แต่ด้วยการงานด้วยหน้าที่มันบ่สามารถที่เฮ็ดได้ อืม
สวัสดีท่านผู้ชม มื้อนี้บ่าวเตียงคำพาพ่อเพิ่นมายามลูกพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาจากประเทศไทยพุ่นแหละ เพิ่นมายามลูกเพิ่นด้วยความคิดฮอดคิดถึงอะนะ ก็เลยมายามพี่จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋บักอ้ายอ้าทรงผมเจ้าคือหล่อแท้ คือหล่อแท้ลูกมันไผตัดให้ มันไผตัดให้ลูกพ่อเฒ่าตัดให้โอ้โอ้ย
สอง นี่เออ
<laughs> เนาะหายใช่ได้เลย
หายมันดูหายมัน
ถ่ายรูปไอ้ลูกพี่พี่เอ
นี่ฮะ
อมาถ่ายรูปนะลุงพี่ปึ๊ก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 ไอ้เอ้ย
ไป
เออพาลูกไปเลาะกันบ่
อืม
โอ้ยดนๆเพิ่นจังได้พาลูกเพิ่นได้มายามลูกเพิ่น
ไปลูกย่างแล้ว ได้หันขา
จัดเต็มคาราเบลขนาด
หันขาอยู่ใส่
เพิ่นกินฮอดลูกเพิ่น
ได้หันขา
<laughs> ไปเดี๋ยวติดตามเบิ่งเพิ่นดูจักหน่อยนึงอุ้ยวิวทุ่งนาอยู่บ้านนี่ก็ได้เรื่องเนาะ
ต้องนางงามขนาดวะ
ได้เรื่องอยู่พี่น้องเอ้ย
โอ้
พี่
ใส่หันขาอยู่ใส่ไอ้จะไปหันขาได้หันอยู่ใส่หันขา
เออไปซื้อหยังไอ้ไปซื้อหยังซื้อหยังลูก
เบิ่งเบิ่งกล้องดู
ฮะ ซื้อหยัง <laughs> ไปให้พ่อเพิ่นพาลูกเพิ่นไปพี่น้องเอ้ยทำเลเฮือนพ่อเฒ่าเพิ่นนี่ก็บ่ธรรมดาได้เพิ่นน่ะมีหนองสะหนองก็เป็นหนองรวมพี่น้องน้ำท่วมหมดละน้ำท่วมหมดละ
ไอ้ไปโรงเรียนบ่
เป็นหนองรวมน้ำท่วมเบิดพี่น้องเพราะว่าในช่วงฤดูฝนนี่น้ำเคลื่อนยื่งขึ้นมานะอ่ะไปเดี๋ยวเฮาเดี๋ยวเฮาตามพ่อลูกเพิ่นไปซื้อ เครื่องพี่น้องเอ้ย มาเพิ่นมายามลูกชายเพิ่น ก็บ่ฮู้ว่าโดนเติบแล้วแหละที่พวกเพิ่นเอ่อบ่ได้มายามกันเนาะจื้อพ่อได้อยู่บ่เฮ้ย
ได้แล้ว
จื้อได้แล้วบ่
อยู่ไสหานคาน่ะ
ผู้ทางหน้าผู้
ย่างเอาเดี๋ยวค่ะ
ย่างรถไกลๆนึงโอ้เป็นจังได
ว่าวิวดีขนาดใด
เป็นจังไดคิดฮอดลูกแฮงบ่
คิดฮอดลูกแหงได้เตียงคำไว้ เราได้มานี่ดีใจหลายอย่างวะ
โอ้ โอ้
เออคิดฮอดลูกคัก
บ่เห็น บ่เห็นแม่มันก็เห็นลูกยังดีเนาะ
แม่บ่แม่บ่เห็นก็ได้
<laughs>
เออเห็นแต่ลูกก็พอแล้วนะ
ตอนนี้เป็นจังไดแยกกันอยู่ละ
เนี่ยกันอยู่แหล้ว
อืมแต่ว่าสายเลือดตัดกันบ่ได้ก็คือลูกพี่น้องเอ้ย
ก็ แม่น
ก็เพิ่นก็มายามบ่บ่คิดฮอดอันย่าอยู่พุ่นบ่ลูกฮะบ่ไปหาย่าแน่บ่เพิ่นไปจักเทื่อแล้วก็ไปหาย่าเพิ่นน่ะ
ลูก ไปสองเทื่อแรกก็เกิดเด้
อ๋อไปเกิดเกิดเกิดอยู่พุ่น
ตอนเกิดก็อยู่นำย่าเด้ เออแล้วก็ไปเทื่อสองก็ตอนที่แปดเดือนเด้แปดเก้าเดือนเด้เออตอนได้ปีหั่น
อืม ก็มั่นเที่ยวมาเอามั่นเที่ยวมาหาลูกเอาเนาะเนาะลูกเนาะอยากกินขนมก็เนาะลูกเนาะว้าทรงผมเจ้านี่นะค่อยสะอ่อนแท้อ๋อ
โอ้ไม่เท่ากัน
เพิ่นน่ะรูปเบิ่งอีกพี่น้องเอ้ยนี่แหละบรรยากาศอยู่ที่เอ่อบ้านห้วยมะไลเมืองนากายแขวงคำม่วนพี่น้องเพิ่นก็เขยลาวอีกคนหนึ่งที่เอ่อมาสร้างฮักสร้างเพลงสร้างครอบครัว
ใช้หานคาน่ะ
อยู่สปปลาวของพวกเราเนาะแต่ตอนนี้ก็
นี่บ่หานคา
เพิ่นแยกย้ายกันอยู่กับครอบครัวแต่ว่ายังลูกก็ได้เที่ยวมาเบิ่งอะไรพี่น้องเอ้ยสายเลือดตัดกันบ่ขาดพี่น้อง
เราอยากอยู่กับลูกจูงมือลูกย่างเล่นจังซี่เฮามักแบบนี้
อืม
เออนี่เฮาอยากได้ชีวิตแบบนี้แต่ด้วยการงานด้วยหน้าที่มันบ่สามารถที่เฮ็ดได้อืมต่างคนต่างเฮ็ดเวียกซะ
อืมบ่ตำบ่ตำเป็นคนจังหวัดใดเกาะ
ขอนแก่น
โอ้อยู่ขอนแก่น
แม่น
อำเภอใดวะ
อำเภอบ้านฝาง
บ้านฝางอำเภอบ้านฝาง
อืม นี่ดิสายเลือดขอนแก่นก็ได้
นี่
เนาะสายเลือดขอนแก่นนะลุงเนาะ
สวัสดีครับบ่เด้อสวัสดีครับเด้อ
สบายดีก่อนเฮ้ยบอกว่าเอาไว้ลูกก็ได้
<laughs> เออ
ป้าอยู่ไกลแท้หานค้าก็ดิ
เสียสเด้ไกลละไกลจะฮอดละนี่ก็จะเป็นร้านชุมชนอยู่ภายในบ้านนี่นะก็ถือว่าบ้านนี้เป็นบ้านในตัวเมืองก็สิได้รับการพัฒนาขึ้นหลายเติบแล้วพี่น้องจุดๆนี้ก็ได้
ย่างบ่ไหวแล้วบ่ลูกอายเมื่อยบ่
อืม ขอนแก่นเพิ่นอยู่ขอนแก่นเพิ่นก็มาสร้างครอบครัวสายเลือดเอ่อสายพัวพันขอนแก่นนากาย
โอ้ออนซอนทรงผมลูกอีพองนี่นะ
<laughs> เออสุดยอดเลยนะ
ว่าน่ะดูจับหัวอีก
เออ <laughs> จับเบิ่งอีกพี่น้องเอ้ย เพิ่นพาเพิ่นเพิ่นดีใจได้จูงเพิ่นว่าอยากจูงแขนลูกย่างในนี้ว่าเอาย่างอีกจังห้ามื้อน้ำหนักก็ลดลงแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs>
ไอเอาอย่าง อันนี้บ่ได้ลูกนี่น้ำมันไปสิ
ว้ายบ่เป็นได้ตอนนั้นน่ะ <laughs> ไปเอาน้ำมันบ่ได้
อันนี้น้ำมันบ่นี่
น้ำมันได้เลย
จะได้คือขายตุกอย่างนี้
อืมพวกคือพันเอา
เอาเอาลูกไอเอาอย่าง หยิบเอาไปลูกหยิบเอาเลย
อืม
จับเอาไหมลูก
จับเอา
จับเอา
อืม
เอาตัวนั้น
เออ เออไปเอาเบิดถุงเลยเบิดพวงเลยเนี่ยไปเออ เอาเอาน้ำได้ไหม
เผาก่อนแม่เฮ้ย
เอ้ยน้ำ
เอาเอาน้ำเอา
เออเผาก่อน
น้ำก่อน จ่ายเงินเพิ่นก่อนแม่บ่จ่ายเงินเลยไปไหนได้
มี เอ็ม ร้อยห้าสิบบ่
ดิ
เออ
เอาไหมเอาบ่
จวด จวดออกมานะ
เอาไหนลูก
เละอีก
เจ้าสิเอาเอาเบียร์บ่เอาเบียร์ให้พ่อเจ้ากินบ่
เอาเจอเบียร์บ่นี่บ่
<laughs> เอาให้พ่อเจ้า
วายกินบ่ได้เลย
<laughs> เอาให้พ่อเจ้ากินซะ <laughs> ว้ายคือสิเป็นแต่น้อยแท้
อืม
<laughs> มันได้
จับมาฮะ
สงสัยได้ได้แนวอัน ได้แนวพ่อ
อย่าว่า
<laughs> ได้
เอาน้ำนี่บ่ลูก
มาความลายนะ
ได้สาย ได้สายเลือดพ่อเต็มเต็ม
เอาน้ำนี่บ่โอ้
มาได้มานาน
เอาน้ำนี่บ่
เอออีหลาไหม
เออ เอาไหน
อ้าวไม่ได้หลายแง่ละ
<laughs> ต้นสีเอาตัวไม่ได้ เอาตัวไหนเป๊ปซี่บ่ลูก
นี่นะ มันมีวุ้นน้ำนี่ลูกอ่ะ เออไป
อืมถึกใจละบาทนี้
เอาใส่ถุงเด้อ เอาให้ให้ให้ยายให้เท่าใส่ถุงให้ไป
ให้ยายใส่ถุงก่อนลูกใส่ถุงก่อนโอ้ได้ได้แล้วเมื่อเลยเว้ย
ใส่ถุงจ่ายเงินก่อน
เออเจ้ากาแฟ
กาแฟเรียบร้อยอีกเอ
เออเอ็มร้อยอีก
ทำไรอีกขนมไม่โยยังไง
ห้าสิบสองพัน
ขนมอีกถุงมันง่ายได้
เออโอเคห้าสิบสอง
โลกก็ไล่ไล่หน่อย
เดี๋ยวไล่มาแล้ว ห้าสิบสองไม่เอ้ย
อ่าโอ้ย มีเหือมีแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย
คืนกระป๋องในรุดเงินอยู่วะ
<laughs> ก็ พาเพิ่น
คืนมานี่รุดเงินอยู่วะ
<laughs> พาเพิ่นมา
อะไรอะไร
พาเพิ่นมายามลูกพี่น้องเอ้ยก็บ้านพ่อเฒ่าเพิ่นก็อยู่นี่แหละ ตอนนี้ก็
อะไรก็
ห้าสิบสอง
เพิ่นก็นอนพี่
ป้าโต้ปีเงินกี่บาทเวลาพี่
เมื่อคืนนี้ก็ได้
ขับไปงานก็เอาเนี่ยก็เอาไง
ห้าสิบสองวะเนี่ย
ว้ายมาช้อปปิ้งแต่เช้าแท้เบิ่งรถได้ลูกเปาออกไป
ไป
<laughs>
เอาหูไปอย่างนั้นเลยไหม
โอ้โต้เอาเลย
โอ้เบิ่งแม่ ไปแล้ว
โต้เอาเลยปะลูก
เป็นจังไดความรู้สึก ได้มาอยู่กับลูก
โอ้กับความรู้สึกดีแล้ววะ เอาสิล้มลูก
ความรู้
ให้พ่ออุ้มบ่
อุ้มมาลูกซะเด้
อุ้มบ่
ให้พ่ออุ้มซะ
อุ้มเอา อุ้มเอาไป อุ้มเอา เฮ้ยอายนักบ่ลูก
<laughs>
อายนักบ่
เอาเมื่อเมื่อปั่นเมื่อปั่นเท่ากินเด้อ
เออ เออ
เมื่อปั่นเท่ากินเด้อลูกเด้อ <laughs>
ซื้อปลาล้ามันก็บ่กินมันลิ้น
เออ
ลิ้นหลาย
ส่วนใหญ่ก็ลิ้นเนาะ อยู่อยู่
ก็ถือนะนี่ลูกอ่ะถือร่วมกันกับพี่ฟ้านี่นี่เออเอานี่นี่
อยู่นำเฒ่า ไปพี่น้อง หลังจากที่เพิ่นมาซื้อเดี๋ยวก็เอาลูกเพิ่นไป ไปส่งให้พ่อเฒ่าเนาะ ที่แรกบ่แต่คำว่าจะชวนไปเลยละเมื่อคืนนี่ก็มาหอมมาดมข้างแน่ละเมื่อวานนี่ก็ได้ยังบ่พอพี่น้องตื่นเช้ามาเพิ่นยังจวดอีกยังชวนบ่แต่คำมาอีกก็บ่ติดแล้วเนาะเพราะว่า <coughs> พ่อลูกความรู้สึกความผูกพันการคิดฮอดมันก็บ่แบบความรู้สึกแบบบอกบ่ถูกหั้นนะและมาเห็นกันได้อยู่นำกันเพียงแต่ดำชั่วโมงสองชั่วโมงเนาะบ่ตามเนาะ
อืม
วันนี้พัดสิไปละสิไปปฏิบัติหน้าที่เวียกงานของตัวเอง <coughs> เฮ็ดเวียกเวียกผัดอยู่พุ่นอยู่ไทยพุ่นแม่นบ่
อืมหอมกัน
เวียกผัดอยู่ไทยพุ่นหั้นนะบางเทื่อก็เว้าหยังบ่ออกพี่น้องเอ้ยแบบเฮาเข้าใจความรู้สึกของความความเป็นพ่อหั้นนะว่า
อืม อืม
เวลาที่เฮาห่างครอบครัวห่างลูกห่างเต้าไปแล้วความรู้สึกมันมันอัดอั้นตันใจส่ำใดหั้นนะเนาะเมื่อคืนเมื่อวานก็นั่งลิ้นนำกันก็โอ้ยมีฮอดมีฮอดน้ำตาลูกผู้ชายเว้ย <laughs> ก็
ยังบ่ออกเทื่อ
เออ
มันตกในอยู่
มันตกใน <laughs> ก็ความผูกพันเนาะมันห่างไกลกันมันก็ผู้ใดบ่เจอกับผู้ใดก็บ่ฮู้ล่ะพี่น้องเจอกับผู้ใดแล้วจั่งรู้ว่าความรู้สึกอ่าจากข้างในมันเป็นจั่งใดเนาะบักอายเนาะบักอายก็คิดฮอดพ่อเนาะลูกเนาะบักอายก็คิดฮอดพ่ออยู่เนาะลูกเนาะเห็นบ่เห็นบ่ <laughs> โอ้ยค่อยมักทรงผมเจ้านี่นะ <laughs> อยากคือคนจีนเว้ยคนจีนก็มักตัดว่าสิได้คนจีนแล้วก็เผ่าม้งเขาเจ้ามักตัดเพราะว่าเขาเจ้าจะจ้งไว้บ่อนขม่อมเด็กน้อยมันขม่อมยังอ่อนเด้เขาเจ้าก็จ้งผมไว้อยู่หั่นเพื่อรักษาอุณหภูมิ <laughs>
นี่กระจกไว้น้อยๆนี่บอก
เออไปพี่น้องเดี๋ยวติดตามเบิ่งเบิ่งบรรยากาศอยู่ในเฮือนเพิ่นจักหน่อยหนึงพี่น้องเอ้ยปวดหอมลูกกันมาจากบ้านหนึง <laughs> ไปแล้วไปไปไปส่งให้เท่าซะบาทนี่โอ้
เอาเลยโอ้ยพวงเลย
บายบายซะบาทนี่บายบายพ่อซะบาทนี่ไปได้พ่อสิเมื่อแล้วได้บาทนี่ได้
ท่าน ไป
พ่อตัวสิเมื่อละบัดนี้เออกกอันนี้เมียเฮาละมักเท่าใด
หอมก่อนหอมพ่อก่อน หอมพ่อก่อน
กกตะกบไหม
หอม อืม
ตัดแล้วมันก็เป็นพุ่ม
อืม
อืม ตัดปลายมันเนาะ
ตามมันขึ้นหอดสายไฟแล้วก็ตัดไปสิหอด
หอมพ่อก่อน
มันก็ห่มเด้ซะ
สายไฟแล้ว
หอมพ่อก่อน หอมพ่อก่อน
หอมซะหอมเป็นอยู่บ่ <laughs>
หอมหัวให้พ่อหอมหัว
หอมเป็นอยู่บ่
ไอ้ได้อยู่กับเท่าได้ป่ะนี่พอเมือกันเด้อ พอเกากันได้ลูกเด้อ
ปลดเกิบบ่ปลดดอก
อยู่ อยู่ดีไม่แห้งเลยลูกอย่าไข้อย่าหนาวอย่า
โอ้เกือบไหม้บ่นี่
อย่าไข้อย่าหนาวเด้อ
โอ้อายน้อย
อืม
บ่บ่ปลดใส่ไว้
ใส่ไว้แม่บายบายเป็นบ่
ใส่ไว้ก่อนบ๊ายบายก่อน
บายบายเป็นบ่บายบายลูกเออแล้วมาหา มาหา
จูบลาก่อน
ลูกใหม่เด้อ มาหาลูกใหม่เด้อเว้ย <laughs> จุบลาเป็นบ่ลูกจุบลาเป็นบ่
จูบลาจังไดจูบลาเฮ็ดจังได จูบลามึงเด้อ
เฮ็ดอะไรจุบลาเออ
อืม
<laughs> หักอยู่น้ำพอเท่านี่แหละเนาะอยู่ติดแฮงเนาะ
เออเออเอาสิแกะให้
ไปซะเอากันได้
อืมไปเดี๋ยวเราออกไปแล้วก่อนไปก่อนพ่อ
เดินทางนะพ่อวันนี้เด้อสวัสดีครับ ไปแท้แล้วพ่อวันนี้ฮะ คือไปบ่ได้คาพ่อนี่
เออ
บ่ให้ไปเนาะไปไป
ไปลูกไป
ไปกันเด้อ เด้อ
บ๊ายบาย
กินเด้อกินขนมเด้อลูก
บ๊ายบาย
กินขนมเด้อโอ้ย เอ้ยบ่ให้ไปเมื่อคืนนี่
อืม
โอ้มาได้มาแล้วก็มาแวะเฮือนก็ได้ว่ะ
นี่มันค่ำแล้วเนาะ
เออกินข้าวกินน้ำก่อนว่ะ
อืม
กินข้าวกินน้ำแล้วมื้ออื่นเช้าจึงไปว่าเดี๋ยวสิพาเลาะเที่ยวดอกว่ะ <laughs>
อืมเอา นี่เอาขนม
กินอยู่บ่ล่ะพ่อว่ามันเล่นส่วนลายบ่
โอ้มัน
ยันลิ้นซื่อๆเนาะ มันยากพุ่นแหล้ว
มันทันยาก
เออทันยาก
ได้ตัวนั้นได้ตัวนี้
เออ
เออเอา
อ่าอยู่กับเฒ่าบัดนี้เนาะเฮ้ยอยู่กับเฒ่าอันนี้เนาะกินน้ำอันนี้บ่ลูกกินบ่ ฮะ แม่เฒ่าเพิ่นไปไส
ไปเฮ็ดมักเบ่งมัดแขนไอ้น้อยเกิดใหม่ เด้เฮือนเขาแพทย์หมอนะ
เออ ก็เดี๋ยวไปตึกกระดุง
มันนั่นก็โทรหาเด้อพ่อ
เออ
แล้วก็เดี๋ยวไปตึกกระดุง
เฟซเจ้ามันใส่ได้อยู่บ่ล่ะ
ได้มันหักมันบ่มีเวลาย้อนนี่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 
<laughs> ย้อนขี้กระตึกน้อยนี่นะ
เออมันลิ้นตลอด
ดินโทรศัพท์มาบ่
อืม
โอ้น้ำท่วมเลยเนาะทางหลังเนาะ
ท่วมแล้ว หมดเหยียดเท่านั้นจนนั้นก็ลงอีก
มันลงป่ามันสิเข้ามันบ่
เข้ามาตายเบิดแล้วป่าเดี๋ยวนี้จักไปถูกพิษอีสัง
ป่าป่านิลป่าป่าในตายเบิด
บ่มีแต่ป่าอันนี้
ป่าเฮาเลี้ยงบ่
มีแต่ปลาสูดบ่ป่ามาแต่น้ำเทินป่าธรรมชาติ
มันป่าธรรมชาติเนาะ โอ้ตายปีนี้
ตายขาดออกซิตัวนี้
โอ้น้ำเปื้อนบ่เนาะ
น้ำเปื้อนโพด
อืม
ได้พอโทรศัพท์พอฮะ
นี่
มาเบิ่งดู เดี๋ยวเบอร์เขาใส่ให้นี่
มีอยู่นะอยู่หั่นบ่แม่นบ่ ปลดล็อก
แท้จริง
ฮะ
ป่าอยู่ อยู่นากายอยู่นากายนี่มันก็มีหลายอย่างเลยแต่ป่าสูดป่าสูดนี่ป่าเขาปล่อยที่เพาะ
เลขเจ็ด
เรียกเจ็ดจังได๋พ่อปลดมึงดู
เลขเจ็ดขีดจัดจัดมานี่ หีดออกมาเออหีดเป็นเลขเจ็ดเอาเอา
กินเบิ่งดูกะโตะ <laughs> โอ้ยยากพัดยากอันนี้เพิ่น
อืม
น่ะ
แซ่บอ่ะแซ่บเนาะ
มันแซ่บ
ตบมือก่อนแซ่บตบมือเออเอา
<laughs> เอ้ยเอาคักขนาดพี่น้อง
เนี่ยโทรปั๊บมาบีบปั๊บจับแกงเลย
<laughs>
บ่ได้สนใจ
มันแตกให้พ่อตัวซื้อให้ใหม่
สาวพันเนาะอันนั้นอันนั้น
<coughs>
ห้าสาวพัน
โอ้อันนั้นมันทำบ่
อืม
อันน่ะเคสมัน
อืมอืม
รถหยังเกาะเพิ่นว่า รถไถ
รถไถ
รถไถบ่ลูก
เว้าบ่แจ้ง
บ่เป็นจักคำเลยนี่
หลายอยู่แล้วมันหักเว้าบ่แจ้ง
หลายอยู่เนาะ เว้าบ่แจ้ง
อืม
ห้องเฒ่าไปแล้วบ่ลูกฮะพ่อเฒ่าว่าซิ
อืมบ่ได้
บ่ได้เนาะมันหลายคำโพดเนาะ
หลายคำบ่
อ่าลูกก็ผู้ดีความเป็นตาฮักผู้ดีคิดฮอดพี่น้องเอ้ยส่ำนี้นี่ไปทางใดก็ผู้ดีคิดฮอดนะ
อืม
น้อยๆสิมันเฮียนปากเฮียนเว้าว่าซิเป็นพ่อเป็นแม่นี่โอ้ยอยากอยู่อยากลิ้นอยากยอกอยู่หั่นแหละพี่น้องเอ้ย
อืม
เด็กน้อยไปเพิ่นนี้ก็ <coughs> ท้ายรายการละพี่น้องเอ้ยก็เดี๋ยวบ่ตะคำก็สิได้อำลาพี่น้องตอนนี้เลยเดี๋ยวสิพาเพิ่นไปเลาะลิ้นเลาะเที่ยวกันจักหน่อยก่อนเพิ่นจะกลับไทยเนาะก็ขอขอบใจหลายๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมเรื่องราวดีๆแบบนี้เนาะคืออันนี้ล่ะเป็นการเป็นสายผูกพันระหว่างลาวไทยพ่อลูกเนาะความคิดฮอดคิดถึงจากที่เอ่อได้อยู่นำกันแล้วก็ห่างกันไปเพื่อที่ไปเฮ็ดตามหน้าที่ตัวเองแหละ <coughs> ไปหาเงินหาคำเนาะต่างคนต่างไปหาเงินหาคำแล้วก็ลูกเต้านี่ก็ไปอยู่นำพ่อเฒ่าอยู่ที่สปปลาวเฮาพี่ก็โดนๆแล้วก็ได้มาเยี่ยมมายามเทื่อนึงพี่น้องเอ้ยก็เห็นมกเห็นใจเบิดสุผู้สุคนกับการที่จะต้องได้ห่างไกลกับครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดที่ได้อยู่ใกล้ครอบครัวก็ดีใจนำสำหรับ อี พี นี้มาเท่านี้บ่ตะคำขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าขอขอบใจบ๊ายบาย